ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านแม่กัว หมู่ที่ สี่ ตำบลแม่กัว อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง เป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยหัวใจประชาธิปไตย และความร่วมมือของคนในชุมชน ก้าวสู่การเป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการนำของคุณวินิตอินมา ประธานคณะกรรมการ พร้อมทีมงาน สิบ คน บ้านแม่กัวได้รวมพลังกันเป็นแกนกลาง ผลักดันกิจกรรม วิถีประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ปัจจัยความสำเร็จของหมู่บ้านแม่กัวได้แก่ ความสามัคคี การมีส่วนร่วม ความรู้ ความเข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง ผู้นำเข้มแข็ง และการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก เช่น กรมประมง กรมป่าไม้ และภาคเอกชน ผลลัพธ์จากการเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจ แต่ประชาชนยังได้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม เช่น มีตลาดนัด มีโรงปุ๋ย และกิจกรรมศาสนาส่งเสริมจิตใจ บ้านแม่กัวมีการส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างความรักสามัคคี การส่งเสริมจิตสาธารณะ การเคารพสิทธิและกฎหมาย และการร่วมกันวางแผนพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน หนึ่งในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่โดดเด่นคือ สภากาแฟ เวทีพูดคุยของชาวบ้าน ผู้นำท้องถิ่น และเยาวชนที่เปิดโอกาสให้ทุกเสียงได้รับการรับฟัง เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านอย่างโปร่งใส หมู่บ้านแม่กัวได้นำหลักประชาธิปไตยมาใช้แก้ไขปัญหาสำคัญเช่น การบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน โดยชุมชนร่วมกัน วางแผน จัดทำแผนแม่บท ฟื้นฟูป่า และให้สิทธิประชาชน อยู่อาศัยในพื้นที่อย่างเหมาะสมและยั่งยืน จากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ความขัดแย้งลดลง ความยั่งยืนเพิ่มขึ้น การบุกรุกป่าลดน้อยลง และชุมชนสามารถฟื้นฟูป่า และทรัพยากรธรรมชาติ ให้กลับคืนมาอีกครั้ง บ้านแม่กัวเป็นตัวอย่างของหมู่บ้านที่สามารถน้อมนำหลักประชาธิปไตยมาปรับใช้กับวิถีชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์ สร้างสังคมที่อบอุ่น โปร่งใส และยั่งยืน เราภูมิใจที่บ้านแม่กัวได้รับการพิจารณาให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ด้วยความร่วมมือ ความรัก และจิตสำนึกของทุกคนในชุมชน ขอบคุณทุกแรงใจที่ร่วมกันสร้างหมู่บ้านที่น่าอยู่แห่งนี้ และขอขอบพระคุณ คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือน และเติมเต็มหมู่บ้านของเรา ด้วยความยินดียิ่งค่ะ